สบายดีพี่น้องสบายดีตอนตีสามกว่าเลยพี่น้องเอ้ยใหม่แล้ว โอ้โธ่กลับมานี่แต่วะอ้าย โอ้
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงเลย
ตอนตีโอ้โอ้ยายนี่โอ้โอ้
สามปาน
พวกน้อยสิมาขาเฮาละบาดนี้ โอ้
สบายดีปะลุง
น้องนั่งนานละเป็นแผลเด้อพี่นาง
มาลงเอามาลง
เด็กโฮมนั่นน่ะ
มาติดคอยแล้วพี่นางก็สิพลิกหมูกระย่านหมูจะเต้นน่ะนี่
บอลลงมาใหม่มา ทำมาแล้วก็เด้อ
สังเกตหน้าบักเสบมาเปิดโทรศัพท์ถึงๆอยู่โห โหโอ้ยจะบ่ได้กินขนมน้ำมาดอกแค่นี้นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีลูกที่ลูกอ่ะ
มากระลอกก็แกะกระเจ้งไปตั้งแต่หัวแรงโห
เออ
เรื่องหลักเข้ามา
น้อง
อิ
เรื่อง
้ว
เอาไว้ เรื่องหลักเรื่องเขาไว้
โอ้ยบ่บ่ แมน
ไปไหนเยอะพอปะ เรื่องว่าลูกอ่ะ
อ
คนืหูเลยนะ
ม
บุญหินนั่นนี่ได้อาพาบุญหินได้
โอ้จ้างก็บ่ได้ไปดื้อนั่นนี่ไปนำดอก
อาพาบุญหินได้ เพื่อลูกอ่ะเพื่อ
ย่างหมูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย งานแสดงก็ย่าง
เพื่อลูกอ่ะเพื่อมา
เนี่ยฮะต่างป่าก็บ่เห็นว่ะ
เดี๋ยวเขามา เด้อ
เป็นนั่งตัง
มาหาแม่
ถามหาตังอีไปเลยเนาะ
แม่มันจะเอาเอาอาพาป้าไปบุญนะ เขาไปที่
โอ้บ่ได้ให้ไปนำเด้อบ่ดื้อนั่นนี่
อาพาไปบุญเธอแล้วว่าหยอกเฉยๆดอก
อืม นี่
อาเทนก็มาเลย ต้องทำ
กับหมู ตัดภาพให้ใหม่ตัวนี้เนาะ ตอนนี้มาดามกำลังเข่าองค์สิงสิงเข่าองค์มาดามอยู่ เออพี่อ้างว่าทำไมใส่ทานพี่ ทำไมใส่ทานขึ้นแล้วว่าน่ะขากได้เฮ้ย
ทำมาหมดเลย เออ
เต็มมันนี่เต็มห้องมัน <laughs> เนาะอัน
เออ
ไม่ยาว
นี้มันเริ่มดับแล้ว
เพื่อนลูกเพื่อน ไปจมตังค์หามาครับเพื่อนลูกเพื่อน
น้องน้ำก็อยู่เทิงๆ
เพื่อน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 
จังน้อยลุงนี่จำมันได้ไป
เพื่อนหมดเลย
เอาเอ้ยไปหาตังค์ใหม่ให้แล้วก็
เออ เดี๋ยวได้เขาหลังก่อนหลังเคียงก่อน
เขา โทรศัพท์หล่นแล้วลูก
ตั้งตัวนี้ก็นั่งนะพี่นางนี่
ไม่ถึงบ่ง่ายเงอะบ่
บอ เจ้าง่ายเงือบเจ้ากับผู้ที่จะเข่ากระทะ
เขาอยากเขาง่ายเงอะเหรอ
<coughs>
มันดวกว่าอ่ะ
โอ้สังเกตหนา
มันบ่ดวกนะ เขาอยากง่ายเงอะ
พี่นางนะ เอาเตามาใกล้เฮาแล้วผู้ที่แล้วมันสิกระเด็นสนาเฮานี่
ก็ก็ว่าจะมาทอดใกล้ๆหมูอยู่วางพุก
เออ
หักบงบ่ได้ได้บ่
กระสั่นผู้ทั้งทั้งล่างบักเสบผู้
เออ
พี่น้องปองปลายมาทอดกันกับมัน ข้างๆตัวอย่างกับหัว
ต้องหาวิธีก่อน
เอา เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่ง
ลาบหมูลาบปลามีแต่เนี่ยลาบมันนี่เนาะ เอาหิมมาเลยเสร็จ
ออกมาได้นะมันมีหู
คนละไม้ละมือ
เออ
ปิด
เออ
นี่จับที่เนี่ยจับ เดี๋ยวมันปรุงออกมา
โอ้
ข้างล่างเสพผู้พี่นางมันมันเพียงบ่จะสิได้นางทอดเด้
แม่น
รูปกรอบทางบ้านเลย
อบ
ตัวนี้สิดาสิอบ
ให้ทอดตัวนี้
ตัวนั้นขัวอันนี้อันนี้อันนี้มันย่างอีกมันบ่นี่
อืมจ้า
<coughs>
ย่างไอ้ซอยอย่างนั้น
โอ้ปู่น้องเหนือลงมือเองเลยจ้ะ แซ่บแน่นอนค่ะ
อืม
อืม
ปลา เพี้ยสับโอ้ย
ปลาคองซ้ำ
บ่แซ่บบ่มีเด้อ
<coughs>
ปลาน้องบ่ปานใด
ลงมือเองเลยพ่อปู่ เอาเหรอยายไปใส่เมื่อคืนเขาไปนอนบ้านบ่
เออ
<coughs>
เขาหนุ่งก็เชื่อมาไปเฮือนดองเขาบ่ได้นอน
อืม
ในโลกเขาได้หนึ่งออกมา
อืมอืมอืมไผมาสั่นนะพี่
เขาบ้านดำ
เจ๊หนวดบ่
บ้านดำกับ
ลาบปลาพี่อะเป็นปลาแม่น้ำคลองนั่นแหละ
เขาก็รอตก
<coughs> ลาบปลาขัวหมู ดาด น้ำตกหมู
น้ำน้ำตุ่มบ่ทันได้ตำบ่ได้แล้ว มันเหนียวเขาเหนียวเขาแล้ว
อืม <coughs> อืม <coughs>
หยอดน้ำน้ำ
ต้องหยดน้ำต้มน้ำบ่พี่ใหญ่
เออน้ำเย็นๆดีเลยน้ำร้อนก็บ่ได้
อืมอุ่นๆหากระต้ม
อืม อืม หยอดน้ำตำมันเหนียวเขาเหนียวเขา
เฮาน่ะนอนพี่พี่น้องได้นอนได้หนึ่ง
หอมลายมันก็
<coughs> ใส่ผักเสริมแบบนี้นะเนาะ
อืม
<coughs> ลาบปลา จักหมูจักโลบ่ฮู้นำเขาดอกหมูก็นะ
เด้อ บ่เบิดนะ มันสิงงนะ
บ่เบิดดอกหมูนั่น
อืมอะไร
โอ้เนาะ
สูตรพี่อ้ายเองนะพี่อันหัก สูตร <laughs> สูตรพี่อ้ายเองลาบปลา <coughs> แซ่บ แซ่บเลียศอกเลยอัน
อืม
ถามหาคนลาบเด้อ
แม่
ท่านผู้ชมเอ้ย ผู้ปลาใหญ่เพิ่น
แห้งได้เราลงหลับปลา
สูตรปู่น้องเหนือเองจ้ะ
ปลาชนะ ก็ได้
แล้วมาอยากอันเอามาเอาโคกใหญ่ยืมมาเลยเหมือนไปเอาเตียงกันนะ โคกสุภาพน่ะมีแล้วโคกอีแม่
เออมันเสียใส่กระซ้ำหมดแล้ว
อืม
กระซ้ำรุ่นเอา
เอาตักน้ำใส่ให้นะ
ที่จะไปย่างหมูเลยพี่น้องเอ้ย
อืมใส่อะไรคนบ่
ร่วมด้วยช่วยกัน
ตักน้ำเสียเขาพี่น้อง
พ่อน้องมอดกับพี่อ้าย
ใส่ละ
อืม สูตรเพิ่น
หอนกันเนาะ บ่แล้ว
อืมอืม
ผสมพริกข้าวคั่วแป้งนัวลงให้พ่อ
แม่นเอาเห็ดคือกันตำที่เดียวแล้วก็จบ
ตำเทียบ่นี่เออ
แซ่บเลียซอเขายังว่าน่ะ
มันเฮาใส่ทีละหน่อยบ่ได้มันบ่เข้ากันเนี่ยเขา
ถ้าเราใช้บัดเครื่องปรุงมัน
นวดมันเข้า อืมใส่พ่อหอมใส่น้ำร้อน
หอมกับหอมปักเสริมอีก
ใส่หอมลงไปแล้วจึงจบสุดท้าย
เสริมกับบ่ใส่ร้ายอ่ะเสริมมันมันจากชิวๆเสริมอันยอดอัน
อืม
เติมคนเขาเอิ้นจมคน
นี้เสริมเวียดนี่นะ
ทำมาตั้งแต่เสริมลาวคุณพี่
อืม
เออ
อืม
ผักเสริมลาว
อืมเสริมพลังกินกับตำบักหุ่ง
เติมคนอันนี้
ผักเสริมเวียดอันผักเสริมคนๆคือ
อืม
เออตัวเจ้าซื้อมาแล้วมันหอมแดงๆ
แม่ใหญ่จอยนี่เอื้อยใหญ่เพิ่น
เขาเติมไปน้ำแซ่บนะ
ปักเสริมลาว ปักเสริมหมูมีคน
ตัวไอ้ดาวซื้อมานั่น
เอาหน้าไปเอาซื้อนี่
พ่อแม่บ่อีแม่ ป้าตัวอีแม่ขึ้นมาเลิศท่าแม่
บ่ถึงเนื้อบ่
เออแล้วทำไมจะเล่นก็ได้
อืม
ฮาโลฮาโลกี่ว่าเป็นพ่อแม่จะดอกพวกผมตั้งมาสงึกสงึก
อืม
ก็เลยพ่อแม่เขาเองแม่อีแม่สอนพี่น้อง
โอ้มาคือเดียว
คุณแม่มาดูค่ะ คุณแม่
อันนี้เขาก็ใส่เลยตะปูก็ใส่ แล้วค้อนอันนั้นเด็กก็หิน
หายคมหายเขาเด้ เขาส้มเขาสาร ขมิ้นขืน
เปียแต่เขาไปเบื่อเลย
ขมิ้นขืนอะไร
เออจะคันเขาเบื่อเลยเขาเปลือกเขาซานจะหาบแม่กับนี่
อืม อืม เออ
ให้เราเบิ่งได้แต่ง
หาระเบิงมีขาดเรือยัง
เขาสิสูดน้ำนะบ่เตี้ยนซื้อมาอยู่
อากระสูด
พุทธแล้วบ่น้ำฮะ
แต่ว่า กระสูดทางเฮือนแสดงแล้วยังกัน สุดนั้นแล้วกับ อยู่ดีไม่แห้งเด้ โดย เทียน ซื้อมาจากคู่ ฮะ ฮาบอกเนาะ
น้ำมันน้ำ
แบ่งขู่มา
โอ้ยสะ จะไปจ่อยเนาะ
ตัดภาพมันพี่ต้องหาเงินหาทองในแผนของพี่น้องเว้ย
เฮ็ดเฮ็ดหัวชาติเอานี้
ประสบการณ์งามเพิ่น
หาเงินหาทอง
แม่น เสียว
อีแม่มาขึ้นมาไปเป็นหมอลำบ่แม่
บ่ได้เป็น พักผ่อน อะแม่ปวดหัวแม่ไอ แม่ก็เลยนอนเห็นอยู่โทรเมื่อแล้วแม่กดลุกหลับครับ บ่ตอบ
คือบ่หลับลูกสนะโทรไปนะ
ก็หลับไปแล้วบ่เห็นตอบ
<laughs>
ตื้อตาตื้อตาอยู่อ้าว
มันมีสัญญาณ
เออ
ป้าโถกล้วยมักผ้าเป็นเซงเลย
ห้องนั่นนี่ก็ไหว
น้ำอบน้ำหอม
เออ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
กระสันกระสันเป็นลายแม่กระสันเราเรียนเรียนชมกับเพื่อนเลยเรื่องอะไร กระสัน
ซื้อมาอีกสักซองคู่นะครับเทียนยาวนะ
พ่อ
<coughs> มันไปหับมาเล่าอยู่ที่สว่างอย่างซื้อเขา เขาเปิดบ่วะ
อยู่ห่างกันเยอะ
บ่มีเทียนยาวนะ
พอพาเที่ยวผมไปนอนอยู่ห้อง
นี่มัน
ที่บอกเขานอนห้องที่
อ๋อก็ได้เนาะ
เออแต่ห้องก็แล้วห้องนอน
เออ
ให้จะเป็นคนมานอนอยู่ห้อง พูดเลยนะ นอน
เอาติ <coughs> เอาเอาเอาส่วนขึ้นเทิงๆครับเออ ถือไว้เลยเวลาปูนอนนะเราเอาส่วนมันขึ้นเทิง
เอออ่ะ อันหนวดมันอันอันหนวดมันถึงเทิง
หนวดนะ
เออ มือขึ้นมานอน
อืม
อะไรกับทงยามเขาก็หอยพี่ แต่ปูมีแต่บอได้ทงอ่ะ
นี่นะ ของเราอะ
อืมอืมอืม ต้องให้คุณแม่จัดการค่ะ
เออ
เตรียมการตีสี่พี่น้อง
บนนอนของนั่งข้อไปแล้ว ของถุงเงินถุงทอง
สองเหลี่ยมบ่มีสอง
เล่มหนึ่ง
เหลี่ยมเดียวบ่
เออ
อ่าตัวพี่พี่น้องกล้วยเพิ่นก็จะมันมีใหญ่
เออ กล้วยก็เป็นเส้นกล้วยก็เป็นเครือ
โดย
เปล่าก็เป็นแซง
ปลาก็เป็นแซง
ครบสุดพี่น้องเลย
ครบสูตร อร่อยอีแม่เป็น
ยังยังอีกไง
นะ
ยังยังอีกไง
เบิ่งด้วยแม่เรื่อยยังแม่ขาดเรือยัง
แพ็กน้ำกินมาเลยเด้อนี่ หมด แพ็กน้ำกินมาใส่ในนี่แพ็กกาเสื้อใหญ่เด้อ
แค่ กระเสือใหญ่ฮัม
ว้าว
อืม
พ่อน้องพ่อทำไม
เออพอเออ
โอ้ยลูกเจ็บแอวพ่อเอ้ย เออ
อืมอืม
ตั้งไว้นี่มันมีด่ะน่ะ
อืม
จับแผ่นครับคนหาแก้วเลย
แล้วแม่ตากพาไปที่พ่อคนเห็นน้อย
<laughs>
อันน้อยจะมาเห็นนั่นบางแม่นี่บางอันนี้
อีแม่ใส่เหรียญบาทก็ได้อยู่แม่คันมีนะ
ก็มีกันมีกันจะใส่กันใส่ เอามาหอย
หามีเหรียญอยู่บ่ ใส่เหรียญบาทนำ
เออ
ผู้ขาจะมาเห็นเงินน่ะพ้นหาแก้ว
มา
ได้ขนมก้อนหนึ่งมาเหยียบ
เออ
ที่นนนนงม เศร้า อ้าว บอกมีแล้ววะ
สบายเลยพี่น้องเออสบายดีพี่
ใส่เหรียญบาท
สบายดี
น้อง
พี่น้องเอ้ยสบายดี
ที่มาขับมาพูดลูกหลานสิขึ้นบ้านเราเนี่ยพี่น้องในมือจบมืองาม
มีเงินมีทองงัดมาใส่ได้มื้อนี้นะมื้อค่ำมื้อคูณ
เออ มีเงินเป็นกองมีทองเป็นแหลบ
อืม
อืมลูกหลานมือจบมือดีมือเสร็จ
ทองบ่มี
ทอง
มือจบมืองามเงินเศรษฐีเงินล้านพี่น้องมือขึ้นบ้าน
ยื ยืมทองเบา
ก็
เย็น
ก็จะมีเงินหลายๆก็อาจสิมีทองเองนั่นแหละ
เออทองมันจะตามมาเนาะ
เออ
ฮิ
เอาบ้านไปซื้อเงินมาเยอะเออเออที่นายอยู่นะที่นั่น
โดยโดยพอโดยพอแม่พอพอกันน้อย
ม่วนเฮาก็เซลาเด้อพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิป
ประเภทนึงเลย
มาบ้านมาทาวันนั่งบอกมาให้เละ
หน้าสบายดี